วัสดีจ้าสาว Bedtime Story กลับมาแล้ว หลังจากที่ฉันเมาเจลีซ่ากับนางลีเจนมาตลอด สาม สัปดาห์เนี่ย ฉันก็รู้สึกว่าหัวใจน้อยๆของฉันเนี่ย
รับไม่ไหว <laughs> ช่วงนี้ฉันก็เลยอินกับการดูแอนิเมะอะไรเบาสมอง หรืออ่านการ์ตูน
แต่ทีนี้ฉันก็ไปเจอ category หนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าอหย่างวะ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ยันดาเระ เธอรู้จักปะ ยันดาเระเนี่ยมาจากภาษาญี่ปุ่น ยามิแปลว่าป่วย และดาเระที่แปลว่าหลงใหลคลั่งไคล้หมายถึงอาการแสดงออกทางความรักประเภทหนึ่งซึ่งมากเกินปกติ
หลงไหลคลั่งไคล้มากเกินเข้าขั้นป่วย
จนเกิดความคิดอยากผูกขาดอีกฝ่าย หึงหวงอีกฝ่ายจนเกินเหตุทำให้เกิดความเครียดสะสม จนกลายเป็นโรคจิตอ่อนๆ นี่คือความหมายของยันดาเระ ยันดาเระเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงหลงรักผู้ชาย ฉันก็คิดว่ามันจะมีอยู่จริงเหรอวะ ผู้หญิงที่หลงใหลผู้ชายเบอร์นั้น ถึงขนาดที่ว่าถ้าเดินมาด้วยกัน ถ้าผู้ชายคนนั้นเผลอไปสบตาผู้หญิงคนไหน
เขาสามารถที่จะกระชากหัวผู้หญิงคนนั้นมาแล้วตบกลางสี่แยกได้เลย
อารมณ์ประมาณนี้เลย มันมีจริงๆเหรอ
ปรากฏว่ามันมีจริงๆจ้ะ
เรื่องราวของสาวน้อยยูกะทาคาโอกะที่ประเทศญี่ปุ่น Real Life ยันดาเระ สาวน้อยยูกะเนี่ยเป็น hostess hostess ก็คล้ายๆกับสาวนั่ง drink สาวเชียร์เบียร์บ้านเราคล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่างอยู่ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไง ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี host club แล้วก็ hostess club host club คือผู้ชายบริการผู้หญิง hostess club คือผู้หญิงบริการผู้ชาย ทุกคนเนี่ยจะรู้จัก business เหล่านี้ ธุรกิจเหล่านี้ในนาม ธุรกิจ of love ธุรกิจแห่งความรัก แต่เธอเชื่อไหมว่า host club กับ hostess club พวกนี้มัน purely transactional นั่นก็คือมันไม่มีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ชายที่เข้าไปใช้บริการพวกนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ego boost เขาต้องการที่จะโชว์ความแมน เขาต้องการที่จะให้คนมาสรรเสริญเยินยอว่าเขาเนี่ยดีที่สุด เมียที่บ้านอาจจะไม่ทำไง หรือว่าอาจจะยังไม่มีแฟน ต้องการ feeling นั้นว่าเขาเนี่ย powerful ส่วนผู้หญิงที่เข้าไปใช้บริการ host club ต้องการเข้าไปส่วนมากเนี่ยจากงานวิจัยบอกว่าเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ากลับมาสาวอีกครั้งหนึ่งกลับมาสาวกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าเป็นเด็กๆที่เข้าไปก็คืออาจจะยังไม่มีแฟน แล้วรู้สึกว่าต้องการ princess treatment ได้รับการปฏิบัติเหมือนเจ้าหญิงแบบนั้นเลย และทุกอย่างเนี่ยจ่ายเงินไปมันคือ transactional เขาอาจจะบอกว่าเขารักเธอ แต่ว่าพอรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็จ่ายเงิน แค่นั้นเอง ไม่มีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นก็คือ business of love นั่นแหละ ถามว่ามีใครเคยตกหลุมรักจริง ๆ บ้างหรือเปล่า มีอยู่แล้วจ้ะ แต่มักจะจบไม่สวย คนหนึ่งทำไป เพราะว่าเป็นงาน อีกคนหนึ่งถ้าตกหลุมรักจริง ๆ ก็ช่วยไม่ได้ แต่นั่นแหละคือไอเดีย นั่นคือไอเดียของธุรกิจธุรกิจนี้ selling fantasy you know ก็คือขายฝันอย่างนั้นเลย ถามว่าบริการแบบนี้แตกต่างจากสาวนั่ง drink สาวเชียร์เบียร์ที่เมืองไทยยังไง ใน host club ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีกฎที่ strict มากเธอ ก็คือ no touching ห้ามแตะห้ามจับ ถ้าสมมติ hostess ไม่เป็นคนเริ่มก่อน ผู้ชายที่เข้าไปเนี่ยห้ามจับห้ามแตะหรือห้ามพูดจาลามกอนาจารกับผู้หญิงที่อยู่ในนั้น กฎข้อเนี้ย strict มากนะจ๊ะ ถ้าสมมติคุณทำอะไรที่มันเกินกว่าสิ่งที่คุณทำได้เนี่ย คุณจะถูกจับโยนออกไปนอกร้าน จะมีการ์ดคอยมองคอยระวังคอยเฝ้าดูตลอดเวลา และ manager ของ host club ก็คือจะคอยสอดส่องดูแล ให้รู้สึกปลอดภัยตลอดเวลา host club พวกเนี้ยก็จะมีเลเวล จะมีตั้งแต่ host club ธรรมดาราคาไม่กี่บาทจนถึง high end host clubs ก็คือราคาแพงมาก ผู้หญิงก็คือนางฟ้าดีๆนี่เอง แต่ยิ่งแพงเท่าไหร่ ยิ่ง high class เท่าไหร่ กฎก็ยิ่งเข้มงวดมากเท่านั้น และผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ follow the rule ทำตามกฎแบบตรงเป้งเป็นไม้บรรทัดเลย ห้ามจับก็คือห้ามจับ ห้ามคุยลามกก็คือไม่คุยลามก แบบนั้นเลย จริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยวแล้วก็พวกต่างชาติซะอีก มักจะเป็นคนที่ละเมิดกฎ มักจะเป็นคนที่โวยวาย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ตรงๆ เขารู้ว่าเขาจ่ายเงินเพื่ออะไร เขาจ่ายเงินเพื่อที่จะมาสนุกมาสังสรรค์มาเฮฮามา ego boost ให้กับตัวเอง ยูกะเนี่ยทำงานเป็น manager ใน Hostess Club เธอ Hostess Club Manager เนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ Manager เนี่ยคือมันสมองของร้าน เธอร้าน host แล้วก็ hostess เนี่ยเป็น business ที่มีการแข่งขันสูงมากนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยพวก manager เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ เธอจะต้องมี human skill มี อี คิว ที่สูงมาก เพื่อที่จะเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าติดใจร้านของเธอ ธุรกิจประเภทนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยธุรกิจแห่งความรักพวกเนี้ยเป็นธุรกิจที่อยู่คู่ประเทศญี่ปุ่นมานาน และเป็น part of the culture คือเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นไปแล้ว culture การทำงานของที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันโหดมาก เธอเข้าใจปะโหดมากจริงๆ พนักงานบริษัทอย่างเราๆเนี่ยทำงานหนักมากทำงานเยอะมาก หลังจากที่เลิกงานเนี่ยเออไม่ไหวแล้ว ก็คือเหนื่อยสายตัวแทบขาดเรียบร้อยเพราะเขาทำงานกันหนักขึ้นชื่อ แต่ทีเนี้ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีอีกอันหนึงก็คือ drinking culture คือเธอเนี่ยต้องคอยบริการลูกค้าคอย entertain ลูกค้าหลังเลิกงานทำงานก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว แต่หลังเลิกงาน พนักงานบริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่ มักจะออกไป entertain ลูกค้าต่อหลังจากเลิกงาน แต่ว่าการ entertain คนอะเธอ มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยนะ การ entertain ลูกค้าเนี่ย ดังนั้นเนี่ย salary man ต่างๆ ก็จะพาลูกค้า พา business partner ไป hostess bar เพื่อที่จะให้เหล่า hostess เนี่ย entertain ลูกค้าแทนตัวเองที่เหนื่อยสายตัวจะขาดอยู่แล้ว It's all business มันเป็นธุรกิจทั้งหมดจ้ะ hostess เนี่ยก็จะมี อี คิว ที่สูงมากนะเธอ เวลาที่มีลูกค้าเข้ามา เธอจะดูก่อนเลยว่าใครเป็นคนจ่าย ใครเป็นคนพามา บริษัทไหนเป็นเจ้ามือ เธอเนี่ยก็จะพูดอวยพนักงานจากบริษัทนั้นให้ลูกค้าเขาฟัง
ว่าอุ้ยคุณคนนี้เขาดีอย่างนี้คุณคนนั้นเขาดีอย่างนั้นคุณคนนั้นเขาตั้งใจทำงานมากเลยเนี่ยผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี้ยดีมากเลย
Hostess ก็จะพูดเชียร์การเป็น hostess ที่นั่น เธอต้องอ่านเกมออก เธอต้องเข้าใจ business เหมือนกัน ดังนั้นอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของ hostess bar พวกนี้มาจากบริษัทใหญ่ ๆ ที่เขาเนี่ย
เปิดบิลให้พนักงานเลยบอกว่าถ้ามีลูกค้าใช่ไหมพาไปที่นี่นะ
เพื่อที่จะไป entertain ลูกค้าต่อหลังเลิกงานอ๋อฮะ นั่นแหละ อันเนี้ยมันเป็น part of culture ของประเทศเขา ฉันไม่ judge นะจ๊ะ คือฉันรู้สึกว่าแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมของตัวเอง ฉันไม่มีความเห็นว่ามันถูกหรือผิดหรือดีหรือไม่ดี ฉันแค่คิดว่าทุกประเทศเนี่ยมีวัฒนธรรมของตัวเอง ทีเนี้ยคนที่เป็น manager ใน host club พวกเนี้ยต้องทำอะไรบ้าง manager เนี่ยจะต้องจับตาดูทุกโต๊ะ ลูกค้าเป็นยังไง ลูกค้ารู้สึกยังไง เธอ เธอจะให้ hostess คนไหนไปนั่งกับลูกค้าคนไหน เมื่อลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย เขามักจะถูกจับให้นั่งกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในร้าน แล้วนางเนี่ยก็จะบริการลูกค้า พูดคุย สานสัมพันธ์ ถ้าสมมุติว่าเคมีเข้ากันได้กับลูกค้า เธอก็อาจจะนั่งต่อไปอีก สิบถึงยี่สิบ นาที แต่ถ้าเคมีเข้ากันไม่ได้ manager มองแล้วว่าดูจะเข้ากันไม่ได้ เธอจะเปลี่ยนคน วิธีการเปลี่ยนคนเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆบอกอ่ะไม่โอเค เปลี่ยนคนดีกว่า ไม่ใช่อย่างนี้นะจ๊ะ สาวน้อยของเราเนี่ยก็จะขออนุญาตว่าฉันขอไปทำธุระสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หายไป จากนั้นเนี่ยก็จะมีคนใหม่เนี่ยเข้ามานั่ง แบบที่ลูกค้าเนี่ยไม่รู้สึก awkward เลยแม้แต่นิดเดียว อือหือนั่นแหละ manager เนี่ยจะคอยดูว่าผู้หญิงคนไหนเหมาะกับลูกค้าโต๊ะไหน แต่ถ้าคุณน้องคนแรกเคมีเข้ากับลูกค้าคุยกันได้คุยกันถูกคอ เธอก็จะนั่งอยู่อีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที และหลังจากนั้นเธอก็จะขอตัวไปทำธุระเหมือนกัน และเธอก็จะหายไปเพื่อรับลูกค้ากลุ่มใหม่ เพราะเธอเป็นสาวที่สวยที่สุดในร้านถูกปะจากนั้นเนี่ย host คนอื่นก็จะเข้ามาบริการแทน ถ้าลูกค้าเนี่ยเริ่มถามหาสาวน้อยคนเก่า สาวน้อยคนสวยหายไปไหนจ๊ะ manager ก็จะเข้าไปบอกว่า อ๋อ เธอติดลูกค้าอีกคนนึงค่ะ พอดีว่าเธอติดลูกค้าประจำอีกคนนึง ถ้าคุณพี่อยากได้เนี่ย คุณพี่คงต้องจ่ายเงินเพิ่ม อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ manager เนี่ยจะคอยดูปฏิกิริยาของลูกค้าตลอดเวลา ถ้าลูกค้าคนไหนลุกไปเข้าห้องน้ำนานกว่าปกติ ออกไปโทรศัพท์นานกว่าปกติ หรือเริ่มดูเวลา เริ่มดูนาฬิกาข้อมือ นาทีถัดไปนั้นเลย สาวน้อยคนสวยที่สวยที่สุดในร้าน จะกลับมาบริการเขา เพื่อที่จะรั้งลูกค้าให้อยู่ต่อจนถึงชั่วโมงถัดไป เพราะว่า host club พวกนี้คิดเงินเป็นชั่วโมง ถ้าเธอนั่งไปแล้ว หกสิบ นาทีกำลังจะขึ้นชั่วโมงที่ สอง เกินไป หนึ่ง นาที เธอก็ต้องจ่ายเงินสำหรับชั่วโมงที่ สอง นั่นแหละจ้ะ แล้วสาวน้อยเนี่ยมีหน้าที่อะไร สาวน้อยเนี่ยมีหน้าที่ขายเครื่องดื่มจ้ะ มันเป็นกฎของ host แล้วก็ hostess ครับ ถ้าคุณสั่งเครื่องดื่ม คุณต้องสั่งให้ host ด้วย ดังนั้นจากที่ซื้อ หนึ่ง แก้วก็ต้องซื้อ สอง แก้ว ทุกๆ ครั้งที่ drink แต่ส่วนมากเนี่ยแก้วของ host club เนี่ยถ้าจะเป็นน้ำเปล่า หรือว่าเป็น drink ที่เจือจางมากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเปล่า <laughs> อย่างนี้แล้วกัน เพราะเธอเนี่ยต้องดื่มทั้งคืน ถ้าสมมติว่าในนั้นเนี่ยมี drink เยอะ เธอจะอยู่ทั้งคืนได้ยังไง เธอก็ไม่สามารถที่จะเมาก่อนลูกค้าได้ เข้าใจไหมอืม นั่นแหละ อันเนี้ยคือ hostess club แล้ว host club ล่ะ ถ้าเป็นฝั่งชายล่ะทำยังไง ผู้หญิงคนไหนอยากจะเข้าไปใช้บริการ host club
จริงๆฉันก็อยากลองไปมากเลยตอนฉันอยู่ญี่ปุ่นแต่ว่า
Host Club ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้บริการเฉพาะคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ เขาบอกว่าการบริการทุกระดับประทับใจเนี่ยมันต้องมาจากการพูดคุยเนาะ ดังนั้นถ้าเราพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ เขาก็มักจะไม่ให้เข้า ส่วนมากเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้า นั่นแหละเสียดายเนาะ ถ้าเธอไป host club ที่เป็นผู้ชาย เวลาที่เธอไปเนี่ย เธอจะมีโอกาสพูดคุยกับ host ทุกคนเป็นเวลานิดๆหน่อยๆ ปกติเนี่ยเขาจะ rotate เขาจะให้ผู้ชายทุกคนเนี่ยเดินเวียนไปตามโต๊ะต่างๆสำหรับลูกค้าที่มาใหม่ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เธอเลือกว่าเธออยากนั่งกับ host คนไหน เขาจะบังคับเธอ ต่อให้เธอบอกว่าเธอชอบทุกคน เธอถูกใจทุกคน เธอเลือกไม่ได้ ไม่จ้ะเขาจะบังคับให้เธอเลือก จิ้มมาหนึ่งคน randomly ก็ได้ สุ่มๆมา มั่วๆ สักหนึ่งคน พอเธอเลือกแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เธอเนี่ยแลกไลน์ ไอ ดี กัน แล้ว host คนนั้นน่ะก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเธอตลอดระยะเวลาที่เธอใช้บริการใน host bar แห่งนั้น เธออาจจะคิดว่า host เนี่ยมันจะเป็นยังไง เป็น magic ไหมหรือเปล่า มีผู้ชายมาเต้นเต้นเต้นหรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะ เวลาเธอเดินเข้าไปในร้านเนี่ย host เขาจะมองการแต่งตัวของเธอก่อนอย่างแรก แล้วเขาก็จะแบบวันนี้ใส่กระโปรงสั้นนะครับ อันนี้ผ้าห่ม เอาไปคลุมดีกว่าเนาะ จะได้ไม่โป๊ อืม อย่างนั้น และถ้าเธอเคยมาใช้บริการแล้ว เขาก็จะถามเรื่องที่เธอเคยเล่าให้เขาฟัง สมมุติครั้งที่แล้วเธอเล่าว่า
เนี่ยเจ้านายว่าฉันครั้งที่แล้ว
ฉันรู้สึกเศร้ามากเลย host ก็จะถามว่าเจ้านายคุณดีกับคุณหรือยังครับ คุณได้อธิบายให้เขาฟังหรือยัง ผมจำได้นะครับ ครั้งที่แล้วที่คุณเล่าให้ผมฟัง มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะครับ มันจะไม่ใช่อะไรที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเลยสาว มันจะเป็น conversation feel แฟนสุดๆ ดังนั้นอ่ะ เธอจะรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใน host club เหล่านั้น แต่เธอเชื่อไหม ลูกค้าส่วนใหญ่ของ host แล้วก็ hostess club เนี่ย ก็คือ host กับ hostess ด้วยกันเองนั่นแหละ ก็คือหนุ่มๆ สาวๆ ที่ทำงานใน industry เดียวกันนั่นแหละ ที่ทำงานประเภทเดียวกันนั่นแหละ ที่มาใช้บริการของอีกฝ่าย สาเหตุก็เพราะว่า hostess เนี่ย ก็ต้องพูดเอาใจผู้ชายตลอดทั้งวัน เข้าใจไหมมันเป็นงานอะผู้หญิงพวกนี้ต้องบริการผู้ชายตลอดเวลาไง ทีเนี้ยมันก็เหนื่อย มัน draining มันเหนื่อย เธอก็เลยไป host club เพื่อที่จะได้รับการบริการแบบเดียวกัน princess treatment แล้วหนุ่มๆ host ที่บริการผู้หญิงตลอดเวลา เขาเนี่ยอยากจะรู้สึกมีใครมาเอาใจเขาบ้าง เขาก็ไปที่ hostess bar ทีนี้ยูกะเนี่ยเห็น Phoenix Luna นั่นคือชื่อในวงการของหนุ่มน้อยที่ยูกะตกหลุมรักจ้ะ Phoenix Luna ชื่อจริงของ Phoenix Luna เนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตให้ถูกเปิดเผยจากศาลของประเทศญี่ปุ่นเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ชื่อในวงการของเขาเรียกเขาตลอดเรื่องนี้นะจ๊ะ Phoenix Luna เรียกว่า Luna กันละกัน Luna เนี่ยมาใช้บริการในคลับของยูกะ แล้วยูกะเนี่ยผู้ชายคนนี้ทำไมน่ารักขนาดนี้เดินเข้ามาแล้วแบบใสๆยูกะก็จำเขาได้ตั้งแต่วันนั้น ทีเนี้ยหลายเดือนต่อมา เธอก็เลยไปดูว่าเขาเนี่ยทำงานที่บาร์ที่ไหน แล้วเธอก็ไปใช้บริการบาร์นั้น เดือนมีนา สองพันสิบเก้า แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของทั้งสองคนฟินิกซ์ลูน่าเนี่ยมีอดีตที่ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันเธอ เขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าเนาะ เติบโตขึ้นในบ้านเด็กกำพร้า จากนั้นเนี่ยพอเขาขึ้นมอต้นเนี่ยเขาก็ออกมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กเพื่อที่จะไปทำงานหาเลี้ยงตัวเอง แล้วเขาเนี่ยมีแค่วุฒิมอต้น เขาจะทำอะไรได้เลยเธอ เขาก็ไปทำงานก่อสร้าง แต่ว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้เขาโดนโกง เธอคิดดูลูน่าเนี่ยเป็นเด็กที่ซื่อๆใสๆทำงานไปก็โดนโกง เถ้าแก่ไม่ยอมจ่ายเงิน จนเขาเนี่ยไม่มีที่นอนแล้วใกล้จะเป็น homeless เต็มที เขาก็เลยมาสมัครงานที่ host club เพราะว่า host club ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีหอพักให้พนักงานเนี่ยอยู่ เขาก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรอย่างน้อยมีที่ซุกหัวนอนก็ยังดี แต่อดีตที่เลวร้ายของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เลวร้าย ไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนคิดลบ ลูน่าเนี่ยเป็นคนคิดบวก แล้วก็เป็นคนที่ humble เป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันดีแล้ว อืมเขาเป็นคนแบบนั้น ซึ่งจริงๆเป็นคนที่น่าชื่นชมมากเธอฉันรู้สึกนะ อดีตของผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ง่าย พอยูกะรู้ว่าลูน่าทำงานที่ไหน เธอก็ไปหาเขาที่ host bar แล้วที่ host bar เนี่ยมันจะมีลำดับว่า host คนนี้นะจ๊ะทำรายได้มากที่สุด ขายดีที่สุดหล่อที่สุด มันจะมีอันดับ หนึ่ง สอง สาม ให้เธอเลือก มันจะติดขึ้นป้ายอยู่ข้างหน้าบาร์เลยว่าใครอันดับหนึ่งใครอันดับสองใครอันดับสามใครลูกค้าเยอะสุด ใครที่หาเงินเข้าร้านได้มากที่สุด อย่างนั้นเลย ลูน่าเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยน่ารักก็จริง แต่ยังไงเขาก็ไม่ใช่เบอร์หนึ่งของร้าน ลูน่าเนี่ยอยู่ลำดับที่สี่ของร้าน แล้วยูกะก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรนะลูน่า เราจะทำให้เธอเป็นอันดับหนึ่ง เธอก่อนที่เราจะไปลึกกว่านี้ ฉันอยากจะบอกก่อนว่า business พวกเนี้ยธุรกิจพวกเนี้ยเงินหมุนเวียนเยอะมากนะ host อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ที่แม่ยกทั้งหลายอยากจะได้เขาเป็น host เนี่ยมีชื่อว่าโรแลนด์เขาเนี่ยมีรายได้ประมาณ ห้าแสน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน การเปย์ของผู้หญิงเหล่านี้มันหนักมาก แต่ยังไงก็ตามมันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นโรแลนด์ลูน่าเนี่ยก็ไม่ใช่ถึงระดับโรแลนด์ไง เอาล่ะเขาไม่ได้ถึงขนาดอัตคัดขัดสน แต่เขาก็ไม่ได้ร่ำรวย เขาอยู่อันดับสี่ของร้าน แล้วยูกะเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันจะทำให้เธอขึ้นไปอันดับหนึ่งเอง วันที่ยูกะไปเนี่ยยูกะมักจะเปิดแชมเปญแชมเปญในร้านเหล่านี้ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ up เธอต่อขวด ขวดนึงอ่ะหลายหมื่น แน่นอนมันเพิ่มยอดของลูน่าก็ยูกะเนี่ยมักจะบอกลูน่าว่าไม่เป็นไรหรอกลูน่าฉันน่ะมี sugar daddy เลี้ยง ฉันโอเค ฉันมีตังค์มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ใกล้จะปิดร้านในแต่ละวันเนี่ยนะ มันจะมี Songs of the Day เพลงประจำวัน host คนไหนที่สามารถทำยอดได้สูงที่สุดในวันนั้น จะได้ขึ้นไปร้องเพลง แล้วเหล่าแม่ยกทุกคนก็จะรู้สึกภูมิใจที่ฉันสามารถที่จะส่ง host ของฉันขึ้นไปอยู่จุดนั้นได้ ยูกะเนี่ยเปย์ลูน่าทุกครั้งที่เธอไปจนเขาเนี่ยสามารถที่จะร้องเพลงประจำวันได้ทุกครั้ง ในเวลา สอง เดือนลูน่าเนี่ยขึ้นจาก rank สี่มาเป็น rank หนึ่งเลยจ้ะ ด้วยความช่วยเหลือของยูกะ พอยูกะไปเจอลูน่าได้คุยกับเขาเลือกเขาได้เขาเป็น host ที่คอยบริการเธอ เธอก็รู้สึกว่าหุยทำไมเขาถึงน่ารักขนาดนี้อะเธอเริ่มที่จะตกหลุมรักเขา เอาจริงๆ เธอน่ะควรจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าทุกอย่างทุกการกระทำที่เกิดขึ้นในบาร์มันคือธุรกิจทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องความรู้สึก แต่ยูกะห้ามตัวเองไม่ได้ ยูกะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่ารักมาก ผู้ชายคนนี้คือคนที่เธอตามหา อือฮึแล้วนอกจากยูกะเนี่ยจะทำให้ลูน่าขึ้นเป็น host อันดับหนึ่งแล้วเนี่ย เธอยังเปย์ลูน่าทุกอย่าง ยูกะเนี่ยขอให้ลูน่าไปโดฮันกับเธอ โดฮันก็คือการที่ host เนี่ยออกไปทานข้าวออกไปเดทข้างนอกกับลูกค้า top spender ซึ่งโดฮันเนี่ยบางบาร์ก็จะอนุญาต บางบาร์ก็ไม่อนุญาต เพราะเธอคิดดูถ้าเป็น hostess ใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงออกไปทานข้าวกับลูกค้าผู้ชาย บางครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ปลอดภัย แต่ในกรณียกเว้นก็คือลูกค้าคนนั้นเป็น top spender แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการทำให้ลูกค้าคนนั้นนะอยากจะกลับมาที่บาร์ซ้ำๆซ้ำๆซึ่งการเดทเนี่ยก็จะ feel แฟนมากนะเธอ เวลาที่เขา message หากันเวลาที่เขาคุยกันเนี่ย host แล้วก็ hostess เนี่ยจะไม่ใช่การขายตรงนะจ๊ะสาว จะไม่ใช่การ
เมื่อไหร่จะมาใช้บริการคะ ไม่ใช่นะจ๊ะ
เขาจะถ่ายรูปข้าวกลางวัน ส่งไปให้บอกว่าวันนี้ฉันทานข้าวกับอันนี้นะคะคุณ หรือไม่ก็ถ่ายรูปท้องฟ้าส่งไปให้แล้วบอกวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ฉันจะคิดถึงคุณนะคะ คือไม่มีการบังคับอะเธอ มันคือ feel แฟน แล้วถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายต้องการที่จะเจอเขา มันก็มีอย่างเดียวถูกไหมที่จะทำได้ ก็คือต้องกลับไปที่ host bar ยูกะเนี่ยขอให้ลูน่าเนี่ยออกไปโดฮันกับเธอ ออกไปเดทกับเธอ ซึ่งยูกะเนี่ยต้องจ่ายทุกอย่างนะ ค่าอาหาร ถ้าไปดูหนังก็ต้องจ่ายค่าหนังให้จ่ายค่าป๊อปคอร์นให้ จ่ายค่ารถไฟจ่ายค่าแท็กซี่ให้ ลูกค้าต้องเป็นคนเปย์นะจ๊ะ ยูกะเนี่ยเปย์อย่างนั้นตลอด แล้วมันเป็นหน้าที่ของลูน่าที่จะต้องทำให้ยูกะรู้สึกเหมือนเจ้าหญิง รู้สึกถูกปรนนิบัติประหนึ่งแฟนที่ได้ผู้ชายที่ดีที่สุดในโลก แต่ยูกะน่ะคิดไปไกลไงเธอ แค่ฟีนิกซ์พูดคำหวานๆใส่ บอกลงบอกรักนิดๆหน่อยๆ เธอก็คิดไปไกล เธอคิดถึงขนาดที่ว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ยูกะไปเช่าอพาร์ตเมนต์จ้ะ คือการเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งห้องนอน หรือไม่ต้องหนึ่งห้องนอนก็ได้เธอสตูดิโออะมีห้องเดียว พื้นที่เล็กๆของประเทศญี่ปุ่นน่ะก็แพงแสนแพงเลือดตาแทบกระเด็นแล้วถูกปะยูกะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างที่ทำงานของฟีนิกซ์ซึ่งนั่นก็คือย่าน Red Light District ย่านแหล่งบันเทิงเลย อีกอย่างหนึ่งคือเลือกอพาร์ตเมนต์สองห้องนอน เป็น High End Apartment ตอนที่เธอไปดูอพาร์ตเมนต์เนี่ย เอเจนต์เนี่ยถึงก็ถามเธอเลยว่าจะอยู่กันทั้งครอบครัวหรือเปล่าคะ คือเอเจนต์เนี่ยก็สงสัยว่าทำไมสาวน้อยน่ารักคนนี้ไม่มีทางอายุถึง ยี่สิบห้า แน่นอน ถึงมาเช่าอพาร์ตเมนต์แพงขนาดนี้ยูกะก็บอกว่าอ๋อไม่ค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียว เดี๋ยวแฟนเนี่ยจะย้ายเข้ามาด้วย แฟนที่ว่าหมายถึงลูน่ายูกะคิดไปเองแล้วในหัวของเธอว่าลูน่าเนี่ยจะต้องออกจากงานสักวันหนึ่งแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่กับเธอที่อพาร์ตเมนต์นี้ทั้งทั้งที่ลูน่าเนี่ยไม่รู้อะไรเลย นี่คือเธอคิดไปเองคนเดียวยูกะเนี่ยคิดไปถึงที่ว่าทุกครั้งที่ลูน่าบอกรักทุกครั้งที่ลูน่าบอกชอบ คือเขาคิดอย่างนั้นกับเธอจริงๆ เธอก็ทำงานเป็น hostess นะ เธอรู้ว่าคำเหล่านี้มันคือ transactional เธอจ่ายเงินเพื่อให้พูดคำคำนั้นกับเธอ แต่ยูกะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยจ้ะ ยูกะคิดว่าสิ่งเหล่านี้ลูน่าพูดจากใจของเขา จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า เมษาพวกเขามีอะไรกันครั้งแรก จริงๆเนี่ยการการเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายของญี่ปุ่นนะ ดังนั้นการที่ host เหล่านี้หรือ hostess เหล่านี้จะไปหลับนอนอะไรกับใคร เป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา ทางบาร์เนี่ยสนใจแค่ว่ามันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของ host และ hostess เหล่านั้น ที่ลูกค้าจะกลับมาใช้บริการอีกครั้ง คุณจะทำยังไง ก็เรื่องของคุณ บางครั้ง host และ hostess เหล่านี้เลยมีความสัมพันธ์กับลูกค้าลูน่าและยูกะมีอะไรกันครั้งแรกตอนนั้นน่ะยูกะคิดไปไกลมากแล้ว มันทำให้เธอคิดในหัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟีนิกซ์บอกว่าเขาจะลาออกจากงาน เขาจะมาอยู่กับเธอ ในที่สุดเราก็จะมีชีวิตร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคนรักกันตลอดไปยูกะเริ่มเริ่มที่จะเป็นยันดาเระแล้ว เธอหลงไหลคลั่งไคล้ผู้ชายคนนี้มาก ยอมทำทุกอย่าง แต่ยูกะไม่ได้มี unlimited money นะเธอ ยูกะไม่ได้พิมพ์แบงค์เธอ ครอบครัวของยูกะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เธอทำงานหาเลี้ยงตัวเอง เธอเป็น hostess เธอลาออกจากมหาลัยเพื่อที่จะมาทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง ถึงเธอจะมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งที่เธอเก็บมาได้ แต่มันก็ไม่ใช่เงินเยอะแยะมากมายอะไร เธอเปย์ลูน่ามาเป็นเวลาหนึ่งเดือน เงินที่เธอเก็บมาทั้งชีวิตแทบจะไม่เหลือแล้ว แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่แคร์ เธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำมันคือการลงทุน เพราะวันหนึ่งลูน่ากับเธอก็จะได้อยู่ด้วยกัน แล้วพอเงินหมดเธอทำยังไง ยูกะเนี่ยต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ สิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นบริการประเภทหนึ่ง เวลาที่ผู้ชายเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัว เขาก็จะใช้บริการบริการนี้ เรียกให้พยาบาล
ที่ไม่ใช่พยาบาลจริงๆ
แต่งตัวชุดพยาบาลมาหาเขาที่ห้องอือฮึแล้วทำอะไรต่อจากนั้นเธอก็น่าจะรู้นั่นแหละจ้ะสิ่งที่ยูกะไปทำพาร์ทไทม์ยูกะทั้งลำบากใจทั้งไม่ชอบการทำงานแบบนี้แต่ในความคิดของเธอคือเธอต้องทำเพื่ออนาคตที่ดีของเธอและลูน่าเพื่อวันหนึ่งพวกเขาสองคนจะได้อยู่ด้วยกันเธอคิดในใจว่าเธอเนี่ยคือฮีโร่และเธอก็ไม่เคยบอกเรื่องพวกนี้ให้กับลูน่ารับรู้ลูน่าไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูกะไม่ได้มีเงินลูน่าเนี่ยคิดว่ายูกะเนี่ยมี sugar daddy ที่คอยให้เงินเธอใช้ให้เงินเธออยู่เธออยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูแล้วยูกะก็ไม่เคยบอกลูน่า ลูน่าเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยเพราะยูกะคิดว่าเธอเสียสละเพื่อที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยได้มีความสุขร่วมกัน นั่นแหละแต่สิ่งเหล่านี้งานพาร์ทไทม์แบบเนี้ยพอทำไปนานๆมันก็เริ่มมีผลกระทบกระเทือนจิตใจของเธอและความเครียดพวกนี้มันแสดงออกทางพฤติกรรมของเธอยูกะเนี่ยเริ่มจะไม่ชอบทุกครั้งที่ลูน่าเนี่ยไปรับแขกคนอื่นจริงๆแล้วเนี่ยยูกะเนี่ยถึงขนาดว่าจ่ายเงิน เก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนเพื่อที่จะจองลูน่าในแต่ละวันเนี่ยลูน่าก็จะมีแขกหลายคนที่เขาเนี่ยต้อง take care แต่ทีเนี้ยถ้ายูกะไปไม่ว่าลูน่าจะอยู่กับใครเขาต้องมาหายูกะเพราะยูกะจ่ายเงินจองเขาไว้แล้วและนอกจากนั้นยูกะเนี่ยยังต้องจ่ายค่า drink ให้กับลูน่าเหมือนทุกครั้งด้วยมันต้องใช้เงินขนาดไหนยูกะไม่ได้มีเงินขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมันเริ่มที่จะทำให้พฤติกรรมเธอเนี่ยรุนแรงขึ้นมีวันหนึ่งที่ยูกะเนี่ยต้องทำงานและไม่ได้ไปหาลูน่าแต่วันนั้นเนี่ยลูน่าต้องออกไปโดหันกับแขกคนอื่นพอยูกะจับได้ยูกะก็โวยวายแล้วก็ทะเลาะกับลูน่าแต่ลูน่าสามารถทำอะไรได้ไหมแน่นอนว่าไม่ยังไงเขาก็ต้องเป็นฝ่ายง้อยูกะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมันคืองานการง้อยูกะการ entertain ยูกะการทำให้ยูกะ happy คืองานของเขาและมีวันหนึ่งที่เพื่อนของยูกะ message มาหายูกะบอกว่าเนี่ยฉันเจอลูน่าที่ Love Hotel ยูกะโกรธมากโทรหาลูน่าแต่ลูน่าเนี่ยไม่รับสายพอยูกะไปหาลูน่าลูน่ากลับบอกว่านี่มันคืองานของผมนี่คือสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตของผมแต่ยูกะไม่เข้าใจยูกะโวยวายใส่ลูน่าแต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าโอเคก็ได้แต่ทุกครั้งที่เธอออกไปกับผู้หญิงคนอื่นเธอจะต้องบอกฉันลูน่าก็ยอมรับแล้วหลังจากนั้นลูน่าก็ทำแบบนั้นจริงๆเธอครั้งต่อไปที่เขาต้องออกไป drink กับลูกค้าผู้หญิงเขาก็โทรบอกยูกะออกไป drink กับลูกค้านะขออนุญาตออกไป drink ลูน่าทำทุกอย่างที่ยูกะบอกแต่พอเขาบอกเธอจริงๆเธอกลับโกรธตอนนั้นน่ะเธอโทรไปหาเพื่อนเธอว่าเนี่ยลูน่าทำแบบนี้อีกแล้วเธอต้องทำใจยูกะถ้าเธออยากที่จะคบกับ host นั่นคือสิ่งที่เธอต้องยอมรับให้ได้เพราะนั่นคืองานของเขาแต่ยูกะก็ไม่เข้าใจ เธอหลงลูน่าจนเธอไม่สามารถที่จะไตร่ตรองใช้ logic ใช้ตรรกะในการคิดได้ต่อไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด พฤษภาสองเดือน หลังจากที่ยูกะเริ่มไปใช้บริการ host bar ของลูน่ายูกะเขียนลงไปในไดอารี่จ้ะว่าฉันเจ็บเหลือเกิน ฉันเจ็บมาก ฉันไม่สามารถทนเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นได้ แค่เขาหายใจร่วมกับผู้หญิงคนอื่น ฉันก็เหมือนจะตาย ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง และวิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำให้เขาหายไปจากโลกนี้ เธออยากจะทำเหมือนโรมิโอกับจูเลียที่ทั้งสองคนเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง และไปอยู่ด้วยกัน เพราะคิดว่าการที่แยกจากกันมันทรมานเหมือนตาย ดังนั้นก็ตายไปด้วยกันเลยจะดีกว่าคลาสสิกเชคสเปียร์โรมิโอ and จูเลียตที่จริงมันเป็นเรื่องเศร้านะจ๊ะ นั่นแหละยูกะก็เลยนัดลูน่ามาที่บ้าน บอกว่าให้มาช่วยเก็บของช่วยทำความสะอาดหน่อย แล้วยูกะก็ต้องจ่ายให้ลูน่านะ ค่าชั่วโมงที่ต้องเจอเขา ที่จริง host เนี่ยก็เหมือนบริการสารพัดนึกน้อยอยากให้ทำอะไรก็ทำ ก็ต้องจ่ายค่าบริการให้เขา ลูน่าก็มาที่ห้องของเธอเพื่อที่จะช่วยเธอเก็บของ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหนื่อยเขาเลยบอกว่าเขาขออนุญาตอาบน้ำได้ไหม ซึ่งปกติเนี่ยลูน่าก็จะอาบน้ำและนอนค้างที่อพาร์ตเมนต์กับยูกะเป็นครั้งคราวอยู่แล้ว ลูน่าก็อาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเขาเหนื่อยเขาก็เลยขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงของยูกะ ระหว่างที่เขากำลังสลึมสลืออยู่นั้นยูกะดูโทรศัพท์ของลูน่า เห็นลูน่าถ่ายรูปกับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งฉันจะบอกให้ว่ารูปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นรูปอะไรที่ใกล้ชิดสนิทสนมเลยนะ แค่ถ่ายด้วยกัน เหมือนฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงเนี้ย คือไม่ได้มีความแบบไม่ได้กอดจูบไม่ใช่เป็นรูปลามกอนาจารอะไรเลย ยูกะปรีแตก ยูกะรู้สึกว่าทำไมต้องถ่าย ทำไมต้องถ่ายกับผู้หญิงคนอื่น เธอเดินไปในครัวจ้ะ และไปหยิบมีดที่คมที่สุดที่เธอมีในครัว จากนั้นเดินกลับไปหาฟินิกซ์ขึ้นคร่อมฟินิกซ์กำลังสลึมสลือ เขาไม่รู้ตัวเลย ยูกะปักมีดลงไปที่ท้องของปักจนด้ามมีดเนี่ยเข้าไปในท้องของเขาด้วยอ่ะอืมจนทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งอะตอนนั้นอะลูน่าตกใจตื่นขึ้นมา แล้วยูกะก็ถามเขาว่าลูน่าเธอรักฉันไหมลูน่าด้วยความที่อยากเอาชีวิตรอด เขาก็เลยบอกว่าฉันรักเธอนะยูกะยูกะก็เลยบอกว่าดีงั้นเราไปอยู่โลกหน้าด้วยกันเลย ตอนนั้นลูน่าทำทุกอย่างเขาดิ้นเพื่อที่จะให้ยูกะเนี่ยลงไปจากตัวเขา แล้วเขาก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกจ้ะมีดเนี่ยหลุดออกไปแล้ว วิ่งเข้าลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์ไปถึงล็อบบี้ ซึ่งตอนนั้นอะเลือดมันไหลตลอดทางเลยเธอ ก็คือเป็นรอยแบบน่าสยดสยองมาก แล้วเขาเนี่ยก็ไปนอนหมดสติอยู่ที่ชั้นหนึ่ง คือเขาไปต่อไม่ไหวแล้ว ยูกะก็ตามมาจ้ะตามมาพร้อมกับบุหรี่ เธอนั่งลงข้างลูน่าและจุดไฟแช็กโดยไม่ได้โทรบอกตำรวจ โดยไม่ได้โทรบอกรถพยาบาล จนคนมาเห็น จนมีคนผ่านมาแล้วเห็น ก็เลยโทรเรียกตำรวจโทรเรียกรถพยาบาล เพราะว่ามันเป็นซีนที่น่ากลัวมาก ลูน่าเนี่ยนอนจมกองเลือด ยูกะเนี่ยตัวเปื้อนเลือดไปหมดทั้งตัว ก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกันสูบบุหรี่นี่คืออะไร จนตำรวจมาถึงก็จับยูกะไป และพาลูน่าไปโรงพยาบาล ลูน่าเนี่ยรอดชีวิตแบบปาฏิหาริย์เธอ คือตอนแรกเนี่ยทุกคนคิดว่าโอ้โหไม่มีทาง แต่มันคือปาฏิหาริย์เขารอดชีวิตจ้ะ เธอคือลูน่าเนี่ยหลอนไปเลย และทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปขึ้นศาล ลูน่าตอนนั้นอะพักฟื้นดีขึ้นจนกระทั่งสามารถไปศาลด้วยตัวเองได้แล้วยูกะเล่าความจริงให้ศาลฟังในเวอร์ชั่นของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่คิดจะโกหก เธอเล่าทุกอย่างไปตามความจริง แล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยมีความรู้สึกต่อลูน่า เธอเนี่ยคิดว่าเขารักเธอมาตลอด แล้วก็เล่าถึงการที่เธอต้องไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะเอามาจ่ายให้ลูน่า ซึ่งลูน่าเนี่ยก็รู้วันที่ไปขึ้นศาลนั่นแหละว่ายูกะเนี่ยต้องทำอะไรพวกนี้เพื่อที่จะมาจ่ายเงินให้เขา ลูน่าเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคน humble อยู่แล้วเธอ เขาก็เลยขอให้ศาลให้ลงโทษยูกะในสถานเบา เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไร เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่ายูกะต้องทำอะไรขนาดนี้ เพื่อที่จะเอามาจ่ายเงินค่าตัวเขา ลูน่าเป็นคนดีเนาะ แต่ฉันก็กลัวแทนอยู่ดีอะเธอ ยูกะเนี่ยถูกตัดสินให้จำคุก ห้า ปี หรือห้ามเข้าไปในส่วนที่เป็นสถานบันเทิง host bar อีกตลอดชีวิต นั่นแหละยูกะก็เข้าคุกไป นี่คือเคสของ real life ยันดาเระวันนี้ก็จะแปลกๆแหวกๆนิดนึงนะจ๊ะ เพราะฉันก็จะไปเรื่อยอ่ะเธอ ฉันอ่านอะไรมา ฉันฟังอะไรมา ฉันอยากเล่า ฉันก็จะเล่า <laughs> โอเค ถ้าใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้นะจ๊ะ เดี๋ยว week หน้าจะเป็นอะไร รอติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนช่องเรา เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ